นิสสันนาวาร่าปี 2022 คันนี้เป็นรุ่น SL นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันภายในกันครับกระจังหน้าใหญ่ๆ สีดำนะครับ ตัดกับโลโก้สีโครเมียมสวยๆเลยนะ คันนี้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเลยนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปีใหม่ๆเลยนะครับ ยางปี 22 เม็ดอาร์ตยังอยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยในการมองเห็นง่ายนะ กระจกเป็นสีดำด้านนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้มีโป่งหน้าโป่งหลังมาให้แล้วนะ ไฟท้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้า โลโก้นิสสันนาวาร่าอยู่ครบนะครับ มาดูแม็กไลเนอร์กัน แม็กไลเนอร์นี่คือใหม่ๆเลยนะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าไม่เคยขยับเลยนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ อันนี้ภายในเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้รอบทิศทางนะ แล้วก็เปิดถังน้ำมันตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็น 3 ก้านนะครับ โลโก้นิสสันสีโครเมียมสวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันครับ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์เพียง 16,000เท่านั้นเองนะครับลูกค้า แล้วก็คันนี้ติดจอเป็นจอ touch screen มาให้แล้วนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับลูกค้า คันนี้มี USB ให้ด้วยนะ ขับไกลๆนี่คือสบายเลยนะครับ แล้วก็เบาะผ้าสวยๆเลยครับ คันนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ใหญ่ๆเลยนะ วางได้ 2 แก้วเลยครับ ข้างหลังนะครับ คันนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ นิสสันจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ ทางเราขายเพียง 339,000 นะครับ ผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ